ไปละ
อืม
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาได้ออกล่าอีกแล้วพี่น้องนี่บ่าวป่านสิมาใส่เบ็ดครั้งแรกของปีเนาะปีนี้บ่ทันได้ได้ใส่พอเทื่อพี่น้องอาสิมาลองใส่ครั้งแรกของปีพี่น้องมาลุ้นกันเด้อว่าสิมานอยู่บ่พี่น้องไปกันเลยเนาะใส่อยู่แถวแคมป์สวนของบ่าวป่านเองพี่น้องมากับบ่าวไชยงพี่น้องมาลุ้นกันเด้อสิมานอยู่บ่ยงสิมานอยู่บ่ฮะน่ะ
อืมไปลุ้น
มาลุ้นพี่น้องนี่ เขาก็จะก็ออกมาแล้วเด้อพี่น้องเนี่ยอ่าเขาหน้าหวานพี่น้องอ่ะพี่น้องให้บ่าวไชยงใส่ก่อนเนาะไชยงใส่เป็นอยู่บ่
อืม
ฮะ
โอ้โห
เคยใส่อยู่
อืม
รูปพี่พี่พี่เออรูปหันก็ได้อ่ะเขาใส่ได้เอาให้ยงให้บ่าวยงลองใส่เบิ่งพี่น้องเอาตีนรูปก็ได้ติ
โอ้
เดี๋ยวเออสูตรเพิ่นอ่ะเดี๋ยวแต่สูตรพี่น้องตามเพิ่นเฮ็ดแหละเอาเบ็ดนี่หัวอยู่หัวหางมันน่ะตีนเดือนน่ะหัวอยู่ทั้งหัวทั้งหางน่ะ
หึ ของหัวมันใหญ่บ่
ทั้งหัวมันก็เออเดี๋ยวสิบอกอ่ะผัดว่าเคยใส่เห็นอยู่หัวน่ะ
นี่
จ้า
มาบ่
บ่ทางพุ่นเนาะ
อืม
เออเสียไปได้
อ้าว
ใช่เอามาเบิ่งเด้อแบมาเบิ่งเด้อเออบ่เสียบน่ะเสียบแถวกลางคอมันน่ะเออเสียบเบ็ดน่ะเออเสียบไปเลยนะเสียบให้มันขาดให้มันสอดเด้อเออตามใจสิได้สิรอดอยู่บ่อ่ะลองใส่โอ้ยขยับมาอีกเออเสียบมันอันนี้ดีกว่าพี่น้องหลังแรกของบ่าวไทยงมาลุ้นกันพี่น้องสิมานให้เพิ่นอยู่บ่เนาะหลังนี้อืมมาใส่แถวแคมป์สวนสาวดีมพี่น้องนี่แคมป์บ้านพี่น้องอันนั้นทางนั้นก็บ้านยางพี่น้องทางนี้ก็บ้านห้วยเนาะพี่ไปไปโยงไปหลังที่สองอืมอ่ะได้บ่เสียบทางใดน่ะอ้าวไปเสียบที่ทางหางน่ะว่าอีหยังเสียบทางหางได้หั่นน่ะ
นี่นะ
เออเอาออกมา <laughs> อีพี่น้องมันนั้นว่าเคยใส่เบ็ดแม่นอยู่บ่คันมันบ่มีอันนั้นขาวๆเด้มันบ่แม่นเห็นบ่ขาวๆในคอมันน่ะเบิ่งเลยเออเป็นขันเป็นขันขาวๆน่ะ
อืม
เป็นขอเป็นขออันนั้นทางก้นน่ะเออเสียบทางนั้นน่ะเสียบเลยเสียบให้มันสอดเออพอเออนั่นล่ะ จ้าเอาลงอีกอะ
นี่บ่
เขาบ่ได้ก็แป้งเวทเออแป้งหน้า เออฮะ พี่น้องหลังที่สามของหมอปลานี่ใส่ คันให้บ่อยหยงใส่จักจานบ่อันนี้คำก่อนพี่น้อง ใส่ซะเตี้ย บ่เคยใส่นี่ว่านี่นี่นี่ อ่า เออเออ หลังที่สามพี่น้องของหมอปลา ได้ยงเบิ่งป่ะ ก่อนใส่พี่น้องงามเลย
อุ้ยอุ้ย
ระวังตกเด้อโย เบ็ดเฮามีสามสิบลังพี่น้องเจใส่เบิดจักลังแหละยานคำก่อน นี่พี่น้องทั้งว่าทั้งหาง เบิ่งเด้อ
อู้
อ้าวพี่น้อง เอาไปเสียได้แล้ว นี่พี่น้องหลังที่สามไปไปหลังที่สี่ ไปแล้วพี่น้องเนี่ย ลงไปลุมบ่ได้พี่น้องน้ำลาย งายย่อมเสือ มาเลาะใส่แถวไหนาของโพพี่น้อง ไหนามาพวง บ่มีหวังใส่เลยพี่น้องน้ำลายแถวลุม อะไรเนี่ย
ใช่เลย
ฮะ เดี๋ยวเพียไปมันหาป่าวะ ป่าวะ ป่าวะ
ใช่ได้เลย
ลองใส่เบ็ดป่าเด้อลังหนึ่งอยู่ ใส่เบ็ดป่าเด้อ จับนี่ป่าเด้อ
ปิดป่า
อืม
หูแต่จุ่มลง
ฮะ
เบ็ดป่าหูแต่ว่าจุ่ม
มาพี่น้องเดี๋ยวปลาใส่เองบางอย่างอย่างมันขอดบ่เป็นพี่น้อง ขอดกินเดือด ตัวน้อยไม่มีหรอวะ เล่ๆๆๆๆๆ บางทีมันมีปลาพี่น้องใส่
เสียงเพลง
โอ้ตัวใหญ่ขวดยากว่ะเออตีว่ะ
อ่ะ
อืมลองใส่เบ็ดป่าพี่น้องบางทีมีป่า
อุ้ยอุ้ย
นี่เลย
ได้ยินเสียง
อืมไปเอาอืมเอาเสียบป้ายด้วยลองมันต้องเสียบป้ายเสียบเป็นเยอะเสียบป้ายเอาเออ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 เสียบลงเสียบลงเสียบป้ายนั่นน่ะป้ายเสียบลง
นี่
เอาป้ายเสียบลงหูอยู่อ่ะ
แต่
ป้ายป้ายเวทน่ะใส่ป้ายเวทน่ะ
นี่
เออเสียบลงเสียบลงดิ
<laughs>
<laughs> ว่าดิเออเสียบลงเออเสียบลงเออเสียบลง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็เป็นนะ
เสียบลงให้ได้ลงเยอะเยอะเออหดน้ำใส่พี่น้องเขามาเบียดใส่อยู่เยี่ยมบ้านเฮาพี่น้องพวกมาจากกูพี่น้องหมู่มีวางใส่พี่น้องมาเบิ่งแถวนี้มันสิมีอยู่บ่ไปอยู่ฮะมีบ่วางใส่เออมาใส่เลยทางขุนบ่มีวางใส่พี่น้องน้ำลายป้าบรรยากาศโคตรงามพี่น้อง
ผู้ถกว่า
นี่พี่น้องมาสิโยมันมาเด้อหลังนี้ไปพี่น้องเฮาก็สิเมื่อกันเนาะมันบ่มีวางใส่เลยพี่น้องน้ำลายเดี๋ยวถ่ายมายามตอนแรกพี่น้องเฮาใส่แปดลังเนาะเลี้ยงไก่เนี่ยกูเนาะ
ฮะ
กูเนาะไก่แล้วแต่เออไปกูอยู่หน้าหลังคุณน่ะ
เอออืม
ไปพ่อเมื่อพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดเทื่อแล้วเด้อถาไปลุ้นฮอบแรงพี่น้องเดี๋ยวถาตอนยามเนาะว่าสิถืออยู่เนาะว่าสิถืออยู่บ่เนาะพี่น้องเบ็ดเฮาก็ใส่เจ็ดลังพี่น้องวางใส่บ่หลายเนาะเพราะว่าน้ำยังเต็มคันนาอยู่บางทีคันบ่ได้มื้อแลงก็สิไปใส่ทางโคกพี่น้องลองเบิ่งครั้งแรกของปีนี้ทางโคกหน้าบ่ล้านพี่น้องโคกคำหลวงไปถ้าลุ้นมื้อแลงพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วพี่น้องฮอดเวลายามให้เนาะข้าวบ่ทันกินพี่น้องตอนนี้ ถ้าไปยามเบ็ดก่อนพี่น้องมาเอาปิ้งอยู่เรือนเนาะว่าไปก่อนละปลามันสิถึกพี่น้องเบ็ดเจ็ดหลังหนึ่งถามมาลุ้นกันพี่น้องไปพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเด้อนี่เราสิมายามตัวนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปสวนถ้าบ่ถึกก็กู้เลยพี่น้องเพราะว่านั่นนี่เออไปเนาะไปอยู่ก็บ่มีไผพี่น้องมีหัวเดียวไฟมีหัวเดียวไปอยู่ไปลุ้นเบิ่งขอยางเด้ออย่าพาเดี๋ยวยังทางให้ไปนั่นอะมาลุ้นกันพี่น้องหลังแรกสิถืออยู่บ่เนาะเอออ่ะ
มา
ไปทางไหนอยู่
เออ
เดี๋ยวข้างหน้าบ่
มาลุมาลุอุ๊ยบ่ถือ
ร้อนบ่ร้อนพี่น้องหลังนี้นะโอ้หลูดเนาะ
อืม
ที่สองพี่น้องหลังที่หนึ่งหลูด
คือบ่ฮ้องอยู่เบิด
ฮะ
คือบ่ฮ้องอยู่เบิดจั่งมาฮ้องเสียงนี้
อืมไปยังทางไหน
จั่ง
หลังที่สองพี่น้องมาลุ้นกันถืออยู่จักอยู่เนาะเบิ่งดูฮะ
ไม่ถูก
รู้จ้ะอืมเออน้อยกบไปหลูดพี่น้องเกี่ยงอัตราหลังนี้นะน้องขี่รถมาเห็นกบไปโยนอยู่ป่าประมาณถือเบ็ดแล้วก็มาเอาเลยวะกบหรือเขียดเนี่ยนะเอ้าเขียดพี่น้อง
กบกบ
กบอ่ะกบไปเฮ้ยหมานหมานหมาน <laughs> เอ้าจับ
กบน้อย
เออกบหน่อยเขียดหมูพี่น้องนี่เอาเบิร์ดเห็นกะอือ
กบกบนะ
อือพอดีมา
อืมเอา
บ่หาคาก่อนนะหมานหมานไปปะเด้ล้างเอาใส่หนีพี่น้องหาล้างเด้อถ้าไม่หนี
บ่ อืม
มาลุ้นกันพี่น้องหาล้างสิถืออยู่เนาะเพราะว่าน้ำมันหลายได้ใส่หน่อยพี่น้องคันบ่ถือกะมื้อหน้าไปแกะมือใหม่พี่น้องอยู่โคก
บ่ตัวใหญ่เขาบ่ตัว
อ้าว หลังหลังบ่าวที่ยงใส่จะว่าหมานอยู่จังเนาะเบิ่งเยอะๆ
เบิดแล้ว
โอ้หน้าเหือเออแม่นหน้าจะหวานอยู่นี่อยู่บ่ละ พี่น้องคันบ่ได้ก็แก้มือใหม่มื้อหน้าเด้อมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้นี่
อืม
น้ำบ่บกแดดบ่คักพี่น้องน้ำมันยังหลาย มีไปโค้งหัวเดียวก็ยากพี่น้องไปโคมพอบ่ยงอยู่ดงว่ะ
อืม
นอนดงเนาะอันนี้ของบ่าวปานก็ยังยืมมานำลุงนิดพี่น้องพอยายดอนเพิ่นนอนเพิ่นเฝ้านอนเฝ้าสวนพี่น้อง
มาเดี๋ยว
เฝ้าสวนยางเพิ่นสวนมันกับบ่าวที่ยงกับพ่อบ่าวที่ยง
โอ้โหสามสิบเอ็ด
หลังที่สามก็บ่ถือพี่น้องไป
ยังสี่
หลังใหม่เอ้ยหลังหลังที่สี่บัดนี้
อืม
หลังของบ่าวปานใส่ถือบ่
นี่จ้ะ
ฮะถือบ่
โน
ฮะ
โน
บ่ถือไปสองหลังอยู่ท้ายมาลุ้นกันพี่น้องซะปู้ก็คือเก่า
ค่ะ ค่ะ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 
อึดปีนี้นะพี่น้องเอ้ยกบบ่หลายยังแต่เบ็ดป่าวะพี่น้อง
อืม
อ่ะเบ็ดป่าหลังสุดท้าย <laughs> ถือให้ได้แม่นเนาะ
เล็บตาถึงเล็บ
ฮะ
อืม
เดี๋ยว
อืมมีแต่ห้อยเต็มอยู่
ปลาหอยคือหลายแท้รูดไปนะ
อ้าว
โอ้รูดปลาพี่น้องเอาหอยมาต้มไปยัง
โอ้
ปลาเก็บบ่
เก็บเก็บ
เก็บหอยมาต้มนะ
เก็บไก่มัน
ฮะ
เก็บไก่มันปวดตาลงไก่
นี่พี่น้อง ปลาบ่ได้กบก็เอาหอยมาต้มพี่น้อง
เนี่ยกัน
เออเออบ่ได้กบก็เอาหอยมาต้มเด้อพี่น้องเด้อเก็บเลย
อิช
ปลาหลายเด้อว่ะนี่มีหน่วยใหญ่เนาะโยมเนาะ
อืม
เก็บมาเก็บมาหิวข้าวอะข้าวบ่ทันกินนี่
งูป่า
ปลาเนี่ย
ปลาคอ
ใหญ่บ่
บ่
จักปลาจักได้กินเนาะจนเหนียวว่างั้นเนาะ
อืมเบิด
นี่เฮ้ยโอ้ยยังหลายเด้อนี่
ทำเลย
นี่ทางพี่ทางพี่นี่นี่นี่
จ้ะ
นี่ พี่น้อง บ่ได้กบเอาหอยมาต้มนะ
อืมแต่เป็ด
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้อุ้ยหายไปแล้ว
อุ้ย
ใช่หายไปละเขียนนะ
เดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง มื้อหน้าสิไปแกะมือใหม่พี่น้องอยู่โคก เพราะว่ายังถามมาได้ตัว <laughs> เด้มาเบิ่งก่อน อันนี้ เดี๋ยวหอย
บ่ได้พ่อโต
เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวมาปึก
มื้อหน้าสิไปแกะมือใหม่ มื้อหน้าพี่น้องสิไปแกะมือ <laughs> อันนี้เอาหอยมาไว้ต้ม